นะครับ น่าจะเกี่ยวกับไฟฟ้าลัดวงจร เอ่อลาซานยี่สิบสี่ครับศาลพระภูมิซอยสี่ครับเป็นโรงงานครับ
ไอ้หลังแรกที่
ครับตรงนี้เป็นบ้านพัก นะ
ห้องแรกที่ที่มันเพลิงลุกลามอะไรออกไม่ทันเลย
หมดเลยอ่ะ ครับมาแล้วครับรถดับเพลิงมาแล้ว เกะกะกันมาเนี่ย เข้าทางนู้นเหรอ เสียงแก๊สระเบิด แก๊สระเบิด แก๊สระเบิดดังมาก ครับผม ไม่เหลือแล้ว ถึงไหนแล้วอ่ะ เร็วครับเร็ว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  เร็ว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  เอาไปไปไป เร็วเร็ว ระวังชนระวังชนระวังชน โอ้โอ้ ทันไหมทันไหม ทันไหม เดี๋ยวไปดูทางนู้นครับ เดินดูข้างในนี้ครับผม ครับโอ้โห หมดแล้วครับ บ้านพักคนงานครับผม บ้านพักครับ
ทำอะไรกันอ่ะ
คนงานครับ
มันทำอะไรก่อไฟ
ไม่รู้เลย
น่าจะเกี่ยวกับไฟฟ้าและวงจรหรือเปล่าครับ
ทำงานอยู่มาไฟไหม้ไฟไหม้มาก็ทันเลย
ไฟฟ้าและวงจรมั้งอย่างนี้
ยังไม่รู้ผมทำงานอยู่คน
น่าจะ น่าจะเกี่ยวกับสาเหตุนั่นแหละไฟฟ้าและวงจร
ไฟ ไฟฟ้าอะไร
แก๊สเกิดทางจงทางแก๊สระวังด้วยนะครับ
ใกล้ๆเคมีป่ะเนี่ย
ทำงานไหนลงไปให้เราผมก็
ระวัง
พี่ระวังไฟนะพี่
ระวังถังแก๊สด้วยนะครับ
ระวังไฟระวังอะไรระเบิด ไม่ได้แล้วระเบิด
ขนไม่ได้แล้วเอาออกมาครับ ทำไหมครับทำไหมครับ ถังแก๊สต้องระวังด้วยนะครับเนี่ย
แล้วเป็นไม้ทั้งหลังเลยน่ะดูเดี๋ยว
แต่ไฟฟ้าตัดหรือยังครับ
น่าจะเข้าตรงนี้ได้สักคันนะเพราะว่าไต่เข้าถึงตรงนู้นอยู่ ระวังกระเบื้องด้วยนะครับกระเบื้องมันแตกครับ โอ้ยตั้งนานแล้วอ่ะ มันจะมา
ตายในโรงงานครับ หลายคันเนี่ยเปิดดับได้
โอ้แรงลองเข้าไปดูไหมนั่นดิ ไม่มีคนเป็นไรก็ดีแล้ว เอาละครับรถดับเพลิงมาอีกคันแล้วครับสามคันนี้แล้วครับ ลาซานยี่สิบสี่ครับ
ตีตีเสาไฟ
ลาซานยี่สิบสี่ครับผม สันติภูมิซอยสี่ครับ เป็นบ้านพักคนงานครับ เป็นบ้านไม้ครับผม หม้อแปลงระเบิดปุ้มปั้มปุ้มปั้มเลยเมื่อกี้ไอเนี่ยไอถังแก๊สอะ
เยอะมากพอยี่สิบแปดกี่เขายี่สิบแปดเอ้าจัดไม่จัด
ใคร ใครมาซอยยี่สิบแปด
ออกยี่สิบเอายี่สิบหกออกยี่สิบแปดไอ้เหี้ยขับไปลิงนี่หว่า
อยู่นี่อยู่ หาครับสี่คันนี้แล้วครับผม สี่คันแล้วครับ นี่ครับ บังมิดหมดเลยครับ แรงหนักขึ้นเรื่อยครับ ไม่มีเขาออกทำงานหมด เขาบอกว่าออกทำงานหมด มา ครับมาครับเอ้ยคิดรถแก๊สระเบิดคิดรถ นะครับรถพยาบาลก็มาแล้วครับ นะนะระวังรถนะนะ <laughs> ตกใจครับเดี๋ยวไปติดตามใน YouTube เอานะครับ <laughs> เดี๋ยวลง YouTube ครับ ไฟมาไฟมาจากข้างบน อืม น่าจะไฟฟ้าลัดวงจรนั่นแหละ
อ๋อรอกระตัดกระแสไฟฟ้าอยู่
ดู ข้างบนจะฉีดถึงเหรอ
มีอะไรเยอะแบบ
คนต้องใช้รถกระเช้าป่ะ ชั้นบน
ไฟฟ้าตัดหรือยัง ไม่ไม่ไม่
ระวังมีเด็กอยู่ไหม
ทำไมอ่ะ ไม่รู้อ่ะผมผมแจ้งไม่
เขาบอกว่าไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะ
ไม่มีใครอยู่
เนี่ยถามพี่เขาเนี่ยพี่เขาอยู่ครับไม่ไม่มีใครอยู่
มีเขาเอาออกทันหรือเปล่าครับ
เอาออกทาง
ผมมีร้านสองสองสองคนอ่ะตัวเล็กๆกับกระลาพูดได้ ออกออกเลยครับแต่ว่าชั้นถึงมันมี
ผมผมผมจอดรถอยู่หน้าปากซอยเห็นเป็นคนแรกเลยกำลังขึ้นมวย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 อยู่
มัน ทำกับข้าวอ่ะเตรียมกระทะทิ้งอะไร
เอาละครับ น้ำมาแล้วครับ
นั่นอันนั้นเป็นพวกไฟด้วย น่าน่าจะไม่กระทะแล้ว พออยู่นี่ไม่ไม่ใช้ฐาน
ขณะนี้
ก็เริ่มสงบลงแล้วครับ
เริ่ม สี่ สี่สายแล้วครับ ประมาณสี่สายเริ่มจะทยอยทยอยลง ดับไปเรื่อยๆ
อ่าถ้าถ้าอย่างนี้เกิดมาจากอะไรครับผมเนี่ย
ผมก็ไม่ทราบสาเหตุครับผมจอดรถอยู่ปากซอยครับ
ครับ
ที่ร้านนี้มันต้นไม้เลยมันน่าจะเข้าไปได้ประตู
แล้วข้างบนมันจะไปยังไงวะเนี่ย
ข้างบนเลยไฟนี่มันนั่นไปไง
เออ มันมันลามมาตอนแรกนะ
นั่นแหละ
ชั้นล่างเนี่ยเบาลงแล้ว
เบาลงเลยข้างบนแม่งลุกอยู่เลย
รถสายมันจะไปยังไงวะรถรถกระเช้าไม่มาเนี่ย น้ำฉีดถึงเหรอ
ฝั่งนู้นคันเดียวในรถอ่ะ
ไฟไม่น้ำพอวะเนี่ยสามสี่คัน
หมดก็จบ นี่เจ้ากดท่อดิ มาท่อขึ้นดิเยอะ
ทำอะไรอ่ะ
ท่อดูดน้ำไง
มีมีน้ำเหรอ ครับน้ำต้องใช้ตรงนี้ช่วยครับ อ่าคันที่ห้าครับมาแล้วครับ อ่าอย่างแบบอย่างเร็วเลยครับ เร่งอย่างเร็ว
จอดไหนได้วะเนี่ย
เบาเริ่มเริ่มเบาลงครับแต่ชั้นบนยังหนักอยู่
นี่เดี๋ยวผมแต่งตัวแป๊บนึงนะ
เปิดได้ป่ะพี่